กำลังออกเดินทางอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไป ทำนากันค่ะ
およそ300メートル先、左方向です。まもなく左方向です。その先400メートルで目的地周辺です。
เดี๋ยวเราจะแวะไปที่บ้านเพื่อนก่อนนะคะ เอารถไปจอด แล้วเดี๋ยวค่อย อาจจะเดินหรือว่านั่งรถทรัคเล็กๆ ไปด้วยกันกับที่บ้านเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนคนญี่ปุ่นที่รู้จักกันมานานมากแล้ว นี่ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เดี๋ยว ไปเจอกัน แต่ไม่รู้นะว่าเขาจะอยากเห็นหน้าหรือเปล่า
ก็ปรากฏว่างงๆหลงทางอยู่นะคะ ก็ รอให้นางมารับนะคะ ปรากฏว่าเป็นไปตามความคาดหมายว่า เพื่อนไม่อยากจะให้เห็นหน้า ห้ามลงในวิดีโอ ห้ามให้หน้าเธอลงในวิดีโอดังนั้น ก็จะถ่ายเป็นแบบ <laughs> แวบๆละกัน ไม่ค่อยเห็นหน้านะ นี่รอนางมารับอยู่ นี่รถคันนี้เลย
นี่นางมารับ เนื่องจากหาบ้านนางไม่เจอ นี่เดี๋ยวเราจะนั่งรถทรัคอันนี้กันไปนะ เอ๊ะ เปลี่ยนรถแล้ว อะจึ๊ก ไม่ยอมให้เห็นหน้า มิใช่ได้โฮกาอิよね。
<laughs>
まっちゃんの顔。
うん、俺の顔だけはダメ。
<laughs> 軽トラ乗れた。
<laughs> 軽トラ初めて
2回目ぐらいか
?2 回目ぐらい。うん。
な。
うん。
田んぼがたくさんね。
そう。黒羽。
あ、この辺黒羽って言うの？え、大田原市？
そう。新しいまま。
うん。綺麗だよな。日本の田んぼってなんだろう。この緑が綺麗。お、これなんだ？梨？何？
うん、
なんだ？
これなし。
<laughs> สวยไหม <laughs> มาแล้วนะ แทรกเตอร์ที่เราจะใช้วันนี้ มัดจังไปทำอะไรตรงนู้นไม่รู้ โอ้
なりにずっと一回行って線を引いて、で帰ってこなきゃね、もったいねえから、
ああ、ああ、きちんと。
これやっていけば最初から浮いていくから。
うんうん。
เอาดอกไม้ปักไว้ ให้รู้เขาเรียกอะไร ความกว้าง ว่าจะให้รถวิ่งยังไงอะ すいませんอันนี้ใส่ปุ๋ยเข้าไปตรงนั้น เอาต้นกล้าใส่ตรงนี้
博多あるよ。ああ、はい、とりあえず。
เดี๋ยวมันก็ไหลมาตรงนี้เงี้ยเหรอ ยาฆ่าหญ้า ไปแล้วไปแล้ว นี่ที่คนเตรียมตัวก็มีแค่นี้เองเหรอ แต่มันก็เป็นรถโอ้ยล้อมันเล็กมากเลยอ่ะ
あれ、これ一番端は入れねえの？
あれほんと。
一番端入れねえの？
けんちゃん、一番端。
โอ้
今日は最高だな。何やってんの？何で遊んでんの？どこで遊んでんの？どこで遊んだもんはいかにいかねえの。
え、いつ入れんの？
あっちから曲がってから入れるから。
ยังไงวะこう曲がってからおロボット。お父ちゃんどこ？お父ちゃんまだ測ってるよ。
โอ้入った。อ้าว ปลูกแล้วอะ จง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  เอ๊ะ ไปช่วยเขาก่อนดีกว่าไหมเนี่ยทำอะไรอะ เขากำลังเปลี่ยนถาด
ดูไปดูมานะคะ ก็เริ่มจับจุดได้ว่าเขาทำยังไงกัน
เอา
ก่อนอื่นเขาก็เปลี่ยนถาดของต้นกล้าต้นข้าวก่อน จากถาดเพาะมาใส่ในถาดที่จะเอาไว้ป้อนใส่เข้าเครื่อง เขาเรียกอะไรอะ เครื่องปลูกข้าวอะเนาะ พอรถปลูกข้าววิ่งกลับมาใช่ไหมคะ เราก็เอา
อ๋อ なるほど。
ต้นกล้าที่เราเปลี่ยนถาดเตรียมไว้เนี่ย เอาไปเติมตรงช่องว่างของ เครื่องปลูกข้าวอะเนาะ แล้วบางทีก็อาจจะวางเผื่อไว้หน่อย เพราะว่าพื้นที่แปลงนามันไม่สี่เหลี่ยมสวยๆเหมือนกันหมด ก็เอาไว้เผื่อเติมกลางทางอะค่ะ
うん、どこでもいいよ。
อ๋อ
ค่ะ จากนั้นก็ต้องทำพื้นนาตรงที่รถวิ่งเอาไว้ให้มันเรียบๆนะคะเพราะว่ารอบสุดท้ายเนี่ย
平べったくするの？
เขาจะได้วิ่งได้เนียนๆสวยๆนะ
プーさん、あれだよね。乗らせてもらったら。
うわ、危ねえ。
ここ行くみたいな感じ。
いいの、無理しなくて大丈夫よ。
<laughs> まだまだチャンスはいっぱいある。
うん。あと一日あるでしょ？ちょん。ああ。え、なんで時時、トラクターの上から苗入れて、バイバイ。
ถึงจะอายนิดหน่อยนะคะ แต่ไหนๆเขาก็
あ、バックしますから。
เชิญให้นั่งแล้วเราก็ต้องลองใช่ไหม ก็เลยขึ้นไปนั่งรถปลูกข้าวเล่นแป๊บหนึ่ง วิ่งนิ่มมากค่ะสนุกดี
ちょっと下げるよ。
อ๋อ 補充するんですね。
そう。
なんだっけな。殺虫剤。
除草剤と
ああ。
箱処理剤。
何処理剤？箱処理。
箱処理剤。苗の、要は栄養
はい。
になる。
うーん。なんか真ん中走るようになってるんですか？
一応印はしてあるんだけど、
うん。
なかなかこれをまっすぐ行くのは難しい。
あ
田んぼの中がデコボコしてるから、
あ、はい。
ぐにゃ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 曲がっちゃう時がある。
はい。それは自分でコントロールしなきゃいけない。
そう、自分でコントロール。そう。
で、これはセンサーですか？何これ？
センターじゃない。ただの目印っていうか、これと印を合わせてこうまっすぐ行くように。
ああ、真ん中はこれだよ。ああ、はいはい。
そう。
うーん。やっぱりなるべく平たくするんですかね、こう。
そう。
あ
植えやすいように田んぼ、田植えして。
あ、はい。お、あまり見えない。
<laughs>
มัดจังบอกว่าน้ำที่ใช้ล้างถาดเนี่ยนะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขา ซึ่งเขาจะเปิดให้ใช้แค่เฉพาะช่วงตอนที่มีการทำนาแบบนี้เท่านั้น ใสเย็นเจี๊ยบมากเลยค่ะ
ねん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 。
นี่ก็เป็นช่วงพักเบรกนะคะ นี่คุณแม่ของมัดจัง เขาเอาพวกขนมของทานเล่น น้ำชามาให้ทีมงานทุกคนกินด้วยกันนะคะ เหมือนมาปิกนิกเลยค่ะ
ないじゃない？なんか言ってる？
うん。
おー、かわいいじゃん。
ゲゴって。何が写真撮んのなんで？
かわいいじゃん、ないが。ね。